สวัสดีนะคะพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะคะ ที่ให้เกียรติมางานในครั้งนี้นะคะ หนูก็เป็นตัวแทนของชาวค่ายนะคะ เป็นประธานในงานจัดงานครั้งนี้นะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนของชาวค่ายทุกคนนะคะ กล่าวขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ในการดำเนินค่ายครั้งนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ค่ายของเราเนี่ยจัดตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 26 นะคะ แต่ว่ามาเตรียมค่ายกันตั้งแต่วันที่ 17 แล้วค่ะ อยู่ที่นี่ก็ 10 วันแล้วนะคะ แล้วก็ตลอดเวลาเลยค่ะที่อยู่ที่นี่ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ จนถึงตอนนี้ก็ได้รับความช่วยเหลือจากพ่อพ่อแม่แม่มากๆเลยนะคะ มากมายทุกอย่างเลยทั้งเรื่องความรู้เรื่องการจัดสถานที่และเรื่องการให้ยืมอุปกรณ์สิ่งของแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ เรื่องปากท้องค่ะเรื่องอาหารนะคะ มาเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อร่อยมากๆด้วย ก็ อยากจะบอกว่าชาวค่ายทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าดีใจแล้วก็อบอุ่นมากๆ ที่พ่อพ่อแม่แม่ให้การต้อนรับพวกเราขนาดนี้นะคะ แล้วก็ ซาบซึ้งมากๆในมิตรไมตรีจิตแล้วก็ความเอ็นดูที่พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนมีให้หนูนะคะพวกเราชาวค่ายทุกคนนะคะ ก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนมากค่ะ
ค่ะขอขอบคุณผู้อำนวยการค่ายนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญพ่อมานัสสุขใจนะคะ
สุขใจถูกไหม
ขึ้นมากล่าวความรู้สึกเกี่ยวกับค่ายแล้วก็ชาวค่ายด้วยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรพ่อออกมาพูดเลยครับ
ไม่เป็นไร พูดแบบความรู้สึก ขอเชิญพ่อมานัสนะคะ
ยังไงก็ขอขอบใจ ลูกๆหลานๆนะที่อุตส่าห์มา สร้าง ของดีๆให้หมู่บ้านของเรานะ ก็ไม่ได้ อะไรไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยสักอย่าง อยู่ๆก็จู่โจมมาเลยก็ยังไงก็ขอขอบใจลูกๆหลานทุกคนแล้วก็ พ่อแม่ทุกท่านที่มาในงานวันนี้ขอขอบใจมากจ้ะ
ก็ขอขอบคุณพ่อมนัสมากนะครับผมก็ต่อไปนะครับจะเป็น พิธีผูกสายสิญจน์นะครับก็ เชิญ ชาวค่ายนะครับไปรับสายสิญจน์จากบรรดาพ่อพ่อแม่แม่นะครับผม แจกสายสิญจน์ด้วยครับ
ค่ะซึ่งการผูกสายสิญจน์นะคะ ก็มีจุดประสงค์เพื่อจะให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชาวค่าย แล้วก็จะทำให้พวกเราเนี่ยเมื่อเห็นสายสิญจน์แล้วเนี่ยก็จะทำให้คิดถึงค่าย แล้วก็คิดถึงบ้านงิ้วแห่งนี้ หลังจากที่เราจากที่แห่งนี้ไปแล้วนะคะ ค่ะขอเชิญชาวค่ายทุกคนนะคะ ไปรับสายสิญจน์จากพ่อแม่ได้เลยนะคะ เลยค่ะ
มาช้า ก็มาแล้วรอบหนึ่งหม้อเล็ก นู้นหม้อหนู หม้อละ แกงมัน แบ่งกันไหม แล้วของมุ้ยอ่ะ ต้องแกะป่ะคะ เอาแบ่งให้ นั่งลงเลยบ้าง แบ่งกันเนี่ย ให้ป้ามุ้ยแบบป้ามุ้ยมา จะเอาด้วยไหม
ครับก็สำหรับพ่อพ่อแม่แม่ที่เพิ่งมานะครับ ก็ขอเชิญเข้ามานั่งที่นั่งด้านในได้เลยครับผม
กิจกรรมคืนนี้ก่อน
ครับ
สนุกแน่นอน
ครับก็กิจกรรมหลายอย่างเลย ก็รอติดตามชมต่อไปนะครับ
ก็อายุวโนสุขังพลังไง
ไม่รู้ว่าด้วย อะไรล่ะ เป็นเด็กแรกของแม่ คอยเรียนเก่งเรียนจบด้วยงาน จะได้มา ให้น้อง
ก็อายุวโนสุขังพลังไง
ไม่รู้ว่าอะไรล่ะ เป็นเด็กดีของแม่ คอยเรียนเก่งเรียนจบด้วยงาน จะได้มา ให้น้อง
พี่ตู่ไง ตู่ นะครับมา สองรอบเลย
จ้า
กินน้ำด้วยนะครับต้องก่อน ไม่ครั้งนี้มีข้าวด้วยกินข้าวด้วยกัน
เรียกว่าได้มงคล
ปีแล้ว
เรียนจบ นะกลับไปก็ เรียนก็ขอให้เป็นเจ้านะ ตั้งใจเรียนอะไรก็ขอให้ นะ จ้า จ้าให้เป็นเจ้าของเด็กกว่าที่จะลืมมัน อยู่กับครอบครัวอะไรไม่มีความสุขจ้า จ้า โชคดีนะจ๊ะจ้า จ้า จ้า เอามาเปลี่ยน มาเลย
เอาปูนะครับได้
แม่เปลี่ยนอะไร ข้าวใหม่ ตั้งใจไว้ คอยมีเมียสวย
ลุงกันครับต้องนิมนต์หลวงพ่อมา
เลยดีอ่ะ
ยังไงอย่าลืมมาเที่ยวกันอีกนะ
อย่า สา นะ เรียนจบได้เป็น นะ ได้เป็นสาว หมอสอง ตา ใหญ่ขึ้นมา ไป ทางชีวิตค่ะให้ครอบครัวมีความสุข
มีความหวัง ให้ฉันได้ชื่นใจ แค่เพียงพรุ่งนี้เธอตื่นมา ไม่ เจอเธอ